สำคัญที่สุดก็คือเรื่องปากท้องครับ วันนี้เนี่ย วิกฤตสำคัญของประเทศวิกฤตสำคัญของประชาชนเนี่ยคือ เรื่องของปากท้อง เรื่องของแพง เรื่องของโอกาสในการทำมาหากิน ทุกที่ที่ไปเนี่ย เรื่องที่พูดเหมือนกันเนี่ย ก็จะมีเรื่อง ของแพงเรื่องน้ำมันแพง เรื่องค่าไฟแพง คือเรื่องค่าครองชีพนะครับ เรื่องที่พูดเหมือนกันทุกที่ที่ไปอีกเรื่องคือคือเรื่องปัญหาหนี้สิน นะฮะไปที่ไหนมีแต่เรื่องหนี้สินนะฮะจะจะเป็นหนี้ credit card จะเป็นหนี้นอกระบบนะฮะจะเป็นหนี้เกษตรกร เหมารวมก็คือเรื่องของปัญหาหนี้สินนะครับซึ่ง <coughs> มันสะท้อนถึงประเด็นปัญหาหลักสำคัญก็คือคือพูดง่ายๆเงินมันไม่พอ เงินในกระเป๋าไม่เพียงพอ นั่นหมายความว่าเขามีปัญหาเรื่องของรายได้ด้วยนะซึ่งไม่น่าแปลกใจ เพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยถึงคนที่เคยมีอาชีพค้าขายทำมาหากิน ไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนก็แล้วแต่เนี่ยได้รับผลกระทบหมดนะครับซึ่งก็ต้องมาแยกดูตามอาชีพอีกนะครับว่า ที่แท้จริงเนี่ยตัวปัญหาเนี่ยมันมันเกิดขึ้นยังไงแล้วก็จะแก้เรื่องของแพง บางเรื่องก็เป็นเพราะ เงินเฟ้อพูดเงินเฟ้อไปชาวบ้านก็ไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไรเขารู้เพียงแค่ว่าหมูแพงผักแพงน้ำมันแพงนะครับ เราจะบอกว่าอันนี้เป็นเพราะว่าเศรษฐกิจโลกไม่ดีนะฮะต้นทุนพลังงานน้ำมันดิบที่ต้องซื้อมาค่าแก๊สที่ต้องซื้อมามันแพงมันก็มีส่วนใช่นะครับแต่ว่า <coughs> ที่ชาติพัฒนากล้าเนี่ยเรามองว่า โครงสร้าง ของตัว เศรษฐกิจเนี่ยมันมีปัญหา แล้วสิ่งที่ประชาชนทำเองไม่ได้นะครับแล้วก็หวังพึ่งพรรคการเมืองอย่างเราเนี่ยก็คือเข้ามาชนกับ ประเด็นปัญหาระดับโครงสร้างทำยังไงให้เกษตรกรขายตรงได้ทำยังไงให้มีการแปรรูปสินค้าเกษตรเพื่อเพิ่มราคาของผลผลิตของเกษตรกรได้นะครับ ซึ่ง เมื่อตั้งคำถามแล้วก็ต้องมีคำตอบนะครับคำตอบก็คือต้องจูงใจให้เกิดการลงทุนในอุตสาหกรรมการแปรรูปสินค้าเกษตรชุมพรตอนนี้เป็นแหล่งผลิตใบกระท่อมสำคัญที่ที่ใหญ่ที่สุดในในประเทศนะครับแต่จากเดิมโอ้ก่อนที่กำลังมีการรณรงค์ให้มันเป็น สิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเขาซื้อขายกันกิโลละสามร้อย สองร้อย ลดมาเหลือร้อยหนึ่งตอนนี้คือทุกคนปลูกได้อย่างเสรีนะฮะแต่ไม่มีใครคิดเรื่องของการทำการตลาดไม่มีใครคิดเรื่องของการแปรรูปกระท่อมให้มันเป็นเครื่องดื่มให้เป็นสินค้าบริโภคที่ที่มีราคาตอนนี้ชาวบ้าน ขายโลละห้าสิบบาทนะครับต้นกล้าที่แต่ก่อนนี่แย่แย่งกันเดี๋ยวนี้แจกฟรีก็ไม่มีใครเอาเพราะว่ามันปลูกกันเต็มบ้านเต็มเมืองไปแล้วนะฮะเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนถึงให้เห็นถึงถึงประเด็นปัญหาระดับโครงสร้างว่าไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมพลังงานไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตรนะครับหรือ เอานิ้วจิ้มไปที่อุตสาหกรรมใดก็แล้วแต่เนี่ยมันล้วนมีปัญหาระดับโครงสร้างที่รอการแก้ไขระดับการเมือง ผมคิดว่าในระดับประเทศนะครับ เเราต้องมาดูว่ามันมีเรื่องอะไรที่เราทำแล้วคนอื่นแข่งกับเรายาก นะคิดคิดหลักง่ายๆเมื่อกี้ผมพูดเรื่องของสินค้าการเกษตรนะฮะมีนัยยะเพราะว่าเรื่องอาหารเนี่ย เราเก่ง นะครับเรื่องการเกษตรเนี่ยเราเก่ง ประเด็นปัญหาคือเกษตรกรยากจน นะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมถึงบอกว่า มันไม่ได้เป็นปัญหาว่าเดี๋ยวนี้คนเลิกกินอาหาร คนเลิก ให้ความสำคัญกับเรื่องของสินค้าการเกษตรไม่จริงตรงกันข้าม นะครับประชากรในโลกยังเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆกำลังซื้อของคนโดยเฉพาะในคนในเอเชียเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆความต้องการสินค้าอาหารที่มีคุณภาพเนี่ยกลับสูงมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้อาหารขาดตลาดนะครับยิ่งเขารบกันที่ยูเครนที่รัสเซียเนี่ยนะ น้ำมันน้ำมันพืชก็ขาดตลาดนะฮะแป้งสาลีก็ขาดตลาดคืออาหารเนี่ยมันขาดตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มการลงทุนเพื่อให้เกิดการแปรรูปสินค้าเกษตรให้เป็นอาหารแปรรูปสินค้าเกษตรให้เป็นสินค้าที่ที่มีราคา นะครับแล้วทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ย สามารถที่จะ ขายสินค้าของเขาตรงให้กับตลาดได้เข้าถึงตลาดได้ นะไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางหลายขั้นหลายหลายตอนบางคนก็เป็นต่างชาติหรือนอมินีของต่างชาตินะครับเราผลิตมาแทบตายขายราคาถูกเขาเอาไปฟันกำไรหมดคือกำไรจากอุตสาหกรรมการเกษตรเนี่ยมันมีเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในมือของเกษตรกร นะครับเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองเนี่ยควรที่จะต้องมีข้อเสนอว่าจะทำเรื่องนี้ยังไงแม้แต่ในภาคอุตสาหกรรมหลายๆเรื่องนะครับที่เราสะสมความได้เปรียบผมพูดอย่างนั้นนะอย่างอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเราสะสมความได้เปรียบมาตลอดช่วงหลายสิบปีนะความได้เปรียบของเราตอนนี้เนี่ยคือเรื่องของ supply chain ความได้เปรียบของเราเนี่ยคือเรื่องของโลจิสติกเราลงทุนในระบบ ขนส่งนะครับในระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานเพื่อรองรับอุตสาหกรรมประเภทนี้เนี่ยมายาวนานแต่อุตสาหกรรมยานยนต์มันกำลังเปลี่ยน นะครับจากเครื่องสันดาปภายในกลายเป็นรถ อี วี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยเราก็ต้องใช้จุดแข็งของเราคือ supply chain ซึ่งยังไงก็ยังต้องพึ่งพานะในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปรับตัว เป็นผู้นำ ในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าได้เหมือนกับที่เราเคยเป็นผู้นำใน อุตสาหกรรม เครื่องยนต์สันดาปเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ย มันมีโอกาสมากมายที่เราต้องทำรวมไปถึงอุตสาหกรรมใหม่ๆ ผมอธิบายง่ายที่สุดบางทีเนี่ยผมอธิบายเป็นเป็นเฉดสี นะครับ เพราะว่าพอแบ่งเป็นสีสีแล้วมัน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 จำง่ายแล้วก็มันนึกภาพออกยกตัวอย่าง พรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยเรามียุทธศาสตร์เศรษฐกิจสีรุ้ง นะครับนั่นคือ Rainbow Economy Rainbow Economy คืออะไรเนี่ยก็คือเราเรามองว่า กลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยเขาเขาเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อมหาศาลระดับโลกนะครับซึ่งใครก็ตามเนี่ยที่ มีจุดเด่นจุดขายทำให้เขามีความรู้สึกอยากที่จะเอากำลังซื้อของเขา มาให้กับเราเนี่ยประเทศนั้นจะได้ประโยชน์ซึ่งประเทศไทยเราได้เปรียบมาก เป็นที่รู้กันเราเป็นประเทศท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าเราเป็นสังคมนะครับที่ที่เปิดกว้างนะฮะเรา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 ยอมรับคนทุกเพศสภาพเพียงแต่กฎหมายมันยังตามไม่ทันเรื่อง สมรสเท่าเทียมยังตามไม่ทันความพร้อมในการยอมรับของคนไทยโดยธรรมชาติที่มีนะเพราะฉะนั้นหลายเรื่องเราต้องปรับทำให้ทันเพื่อมันจะได้มีภาพความชัดเจนส่งออกไปต่อกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ทั่วโลกว่าให้มาที่นี่ นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยจะส่งผลอย่างมากถ้าเราครองตลาดตรงนี้ได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดท่องเที่ยวในโลกซึ่งทำได้นะครับผมคิดว่าตรงนี้นี่คือรายได้มหาศาลนั่นคือตัวอย่างเฉดสีก็คือสีรุ้งนะครับมันมียุทธศาสตร์เศรษฐกิจสีเทาของพรรคชาติพัฒนากล้าเราเป็นพรรคแรกๆที่ออกมาบอกว่าเฮ้ย เรายึดหลักปฏิบัตินิยมของพรรคนะครับในการที่จะบอกว่าการพนันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราปฏิเสธไม่ได้ นะครับมันมีประเด็นปัญหาเรื่องบ่อนเถื่อนเนี่ยอยู่ทั่วหัวหลักหัวเมืองทั่วประเทศ ซึ่งมันเป็นแหล่งที่มาของเงินใต้ดินแหล่งที่มาของผู้มีอิทธิพลแหล่งที่มาของการทุจริตคอร์รัปชันกับเจ้าหน้าที่ นะครับทำไมยังไม่ยอมรับความเป็นจริงและทำให้คาสิโนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายมีใบอนุญาตเราสามารถที่จะดึงคนไทยที่ตอนนี้เนี่ยเอาเงินบาทออกไปใช้ ในคาสิโนที่ถูกกฎหมายของประเทศเพื่อนบ้านเราทุกประเทศเลยนะครับล้อมรอบเราอยู่เนี่ยตั้งแต่สิงคโปร์มาเลเซียเขมรพม่าลาวมีหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเราไม่ดึงส่วนนั้นเข้ามาด้วยการที่มีใบอนุญาตที่จะมีคาสิโนที่ถูกต้องตามกฎหมายของเราเองแถมเด้งที่สามเนี่ยสามารถดึงเงินจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาตรงนี้ได้อีกต่างหากนะครับตรงนี้เนี่ย เอาว่าถ้าเราจะมี ที่เขาเรียกว่า integrated resort คือมันไม่ใช่แค่คาสิโนนะครับเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับทั้งครอบครัวได้มาพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยในระดับเดียวกับ Marina Bay ที่สิงคโปร์เนี่ยนะ โครงการเดียวเนี่ยต้องลงทุนอย่างน้อย สามสี่ แสนล้านบาท นั่นคือเงินลงทุนนะครับยังไม่นับถึง การสร้างงานยังไม่นับถึง การจับจ่ายใช้สอยของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยว ในรีสอร์ทประเภทแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือกได้แต่ผมไม่ใช้คำว่าเสรีนะครับเพราะไม่ส่งเสริมการพนัน แต่ว่าเราเลือกได้ว่าที่ไหนเป็นที่ที่ที่เหมาะสมนะฮะในการที่จะ ทดลองดูว่าถ้าเราออกใบอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมันมีผลบวกเทียบกับผลลบแล้วประเทศกำไรไหมนะครับนั่นคือตัวอย่างเศรษฐกิจสีเทา เอาสีอะไรอีกสีขาวไหม นะฮะสีขาวฟังแล้วอาจจะงงๆเศรษฐกิจท่องเที่ยวสายมูครับ ท่องเที่ยวตามวัดตามตามวาแล้วก็ ยึดเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นแรงบันดาลใจในในในการท่องเที่ยวและเป็นสิ่งที่สร้างได้เพราะทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องราวมีตำนานมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถด้วยเงินสนับสนุนจากรัฐบาลเนี่ยนะครับประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นเส้นทางการท่องเที่ยว แล้วก็โอกาสการทำมาค้าขายให้กับประชาชนในพื้นที่นั้นได้ ไม่ได้คิดในแง่ของจำนวนที่นั่งนะครับ เราเองก็รู้อยู่ว่าเราไม่ใช่พรรคใหญ่ที่สุดถ้าพูดถึงทั้งในแง่ของจำนวนผู้สมัคร พูดถึงกำลังทุน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ เลือกที่จะส่งผู้สมัครในเขตที่เรามีความมั่นใจในตัวมาตรฐานคุณภาพของผู้สมัคร นะเราส่งเต็มในกรุงเทพเราส่งเต็มในโคราชซึ่งเป็น เมืองใหญ่ที่สองของประเทศนะครับนอกนั้นก็คือเราเลือกส่ง ตามอย่างที่ว่าครับใช้เกณฑ์ มาตรฐานความของตัวผู้สมัครเป็นเป็นเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนก็ ถ้าได้ทุกคนที่ลงสมัครก็ก็ได้เกือบร้อยครับนะฮะแต่ถ้า สุดท้ายแล้วจะจะได้เท่าไหร่เนี่ยก็ผมคิดว่าก็แล้วแต่ว่า ประชาชนเนี่ย จะให้โอกาสเรามากแค่มากน้อยแค่ไหนอย่างไร นายกรัฐมนตรีครับ เพราะว่าเรื่องที่เราจะทำเนี่ยมันครอบคลุมไม่ใช่กระทรวงใดกระทรวงใดกระทรวงเดียวนะครับ เอ่อเมื่อกี้ผมพูดไปนี่ก็ ไปแตะตั้งกี่กระทรวงแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะขับเคลื่อนในแต่ละเรื่องจริงๆเนี่ยมันมันต้องมีอำนาจระดับคุมรัฐบาลที่จะสามารถที่จะ ส่งแนวทางกำหนดแนวทางที่ชัดเจนนะครับให้กับกระทรวงต่างๆทำงานกันอย่างบูรณาการได้ผมถึงบอกว่า ถ้าถามว่าเลือกแล้วเนี่ยเป้าหมายคือ เข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหนเนี่ย ผมต้องการที่จะเข้าไป เพื่อที่จะ ปรับโครงสร้างระบบ การปกครองแล้วก็ระบบเศรษฐกิจเลยนะครับ ให้มันมีความทันสมัย นะฮะซึ่งก็ต้องอาศัยอำนาจของเกือบทุกกระทรวงรวมกัน นะและผู้ที่จะขับเคลื่อนได้ มากที่สุดปฏิเสธไม่ได้ต้องเป็นนายกรัฐมนตรี